ครับจากเมื่อ EP ที่แล้วเนาะเราสามารถบันทึกข้อมูลโรงงานสุรากับ ข้อมูล ของสุราได้แล้วนะครับ ผมก็ไปแอบนะ ไปแอบเพิ่มข้อมูลมานิดหน่อย นะฮะคราวนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันต่อนะครับ ผมได้ทำการ แก้ไขเนาะ ในส่วนของ คอลัมน์นะครับ ในส่วนของคอลัมน์ ตัวนี้นะครับแก้ไขยังไงก็คือไป แก้ไขในส่วนของ display value นะครับนะก็คือตามที่ เราถนัดนะครับใช้ภาษาไทยก็ใช้ภาษาไทยนะครับคราวนี้จากที่เห็นครับเนื่องด้วย ตาราง Product ของเราเนี่ยนะครับหรือตารางผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีการ reference ไปยัง ตารางที่ชื่อว่า Factory เห็นไหม ที่ตอนเรากด add นะครับตรงเนี้ย เขาขึ้น อะไรครับชื่อนะ เขาขึ้นชื่อให้เลือกแต่ เราลองไปดูในส่วนของตารางข้อมูลครับเขาไม่ได้เป็นชื่อนะ เห็นไหมเขาไม่ได้บันทึกเป็นชื่อครับเขาบันทึกเป็น เลขทะเบียนสรรพสามิตถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นเลขทะเบียนสรรพสามิตมาอธิบายกันตรงนี้ครับ ตรงนี้ดอนก่อน นะ กลับไปดูที่ ตาราง Factory นะครับ เห็นไหมว่าตาราง Factory เนี่ย ผมให้อะไรเป็นคีย์ ผมให้ NO NO คืออะไรครับ number ของผมก็คือว่าเป็นเลขทะเบียนสรรพสามิตเห็นไหมครับเป็นเลขทะเบียนสรรพสามิตและ label ครับนี่คือสิ่งที่แสดงครับ เห็นไหม อันนี้ต้องเป็นชื่อเนาะขออภัยนะครับ ต้องเป็นชื่อ ชื่อโรงงานแล้วกันนะครับ เนี่ย เขาดันเอาชื่อไปแสดงถามว่าเอ๊ะทำไมเอาชื่อไปแสดงก็เพราะว่า ชื่อคือ label เข้าใจนะครับ ชื่อคือ label ถ้าสมมุติให้เราท่องอย่างนี้ ถ้าสมมุติเรามีการ reference ไปยังตารางไหนก็ตาม นะครับเขาจะดู ข้อมูลที่เขาจะเอามาบันทึก ในคอลัมน์ที่เราอ้างอิงนั้นจะเป็นคีย์ของตารางนั้นๆเข้าใจไหมครับเนี่ย ก็คือว่า คอลัมน์ Factory ของตาราง Product อ้างอิงไปยังตารางที่ชื่อว่า Factory เห็นไหม เวลาเขาบันทึกเขาเลยไปเอาคีย์ของตาราง Factory มาบันทึกนะครับ แต่เวลาที่แสดงเป็นตัวเลือกเนี่ยนะครับ เขาจะไปเอา Label ของตารางที่ถูกอ้างอิงมาเป็นตัวเลือก เห็นไหมนะครับ ถามว่าเขาไม่ได้ขึ้นเฉพาะตอนเป็นตัวเลือกนะ ถ้าเราไปคลิกดูอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เขาก็ขึ้นตอนที่เป็น detail ด้วยนะ ไม่ได้ขึ้นแต่ในฟอร์มครับ ใน detail ก็ขึ้น โอเคนะครับนะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เดี๋ยวผม refresh สักครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าทำมาแล้วไม่ได้ refresh เลยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วผมก็ไปปรับส่วนของ UX นะครับนิดหน่อยนะครับพวกนี้นะครับก็ไปปรับนะคราวนี้มาดูต่อครับ EP นี้เราจะพูดถึงอะไร EP นี้ผมจะพูดถึงในเรื่องของ Virtual Column นะครับที่ถูกอ้างอิงเนื่องด้วย ตาราง Factory นั้นถูกอ้างอิงโดยตาราง Product นะครับเนี่ยเขาก็เลยมาสร้างตรงนี้ครับ Virtual Column นะ Virtual Column คืออะไรก็คือเป็นคอลัมน์ที่มันไม่ได้มีอยู่จริงพอเข้าใจนะครับ เป็นคอลัมน์ที่ไม่ได้มีอยู่จริง แต่เป็นคอลัมน์ที่อ้างอิงนะครับมาจากข้อมูลจากตารางอื่นนะหรือมาจากการคำนวณนั่นแหละนะครับหรือมาจากสูตรนั่นแหละนะครับไม่ได้มีการบันทึกจริงนะครับเขาก็จะสร้างให้1 virtual column เป็นลักษณะนี้นะครับโดยบอกว่า virtual column เนี่ยนะครับเป็นการอ้างอิงไปยัง row ของตาราง product ที่มีคอลัมน์ที่ชื่อว่า factory ตรงกับคีย์ของเราเห็นไหมคราวนี้ในส่วนของ UX เนี่ยผมยังไม่ได้ให้แสดงถูกไหมครับไปดูกันครับในส่วนของ UX ของ Detail ของเจ้าตัว Factory ใช่ไหมเนี่ยผมมาเรียงใหม่เดี๋ยวผมลองเอามานะครับ ตัวเนี้ย Product ใช่ไหมเพราะผมยังไม่ได้ให้แสดงเลยนะลองเซฟดูครับ แล้วลองดูผลที่เกิดขึ้นผมกลับไปที่ผม refresh ทีหนึ่งแล้วค่อยกลับไปที่ลองมาดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับกลับไปใหม่นะเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามี6 เห็นไหมครับ นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ย เขาเอาอะไรมาแสดงอะ ทำไมเขาแสดงอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูครับเขาไปสร้างส่วนนี้ให้ครับ ถ้าเรามีการ reference นะ มีการ reference ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีในส่วนของSystem View นะครับมาให้อีกหนึ่งตัวชื่อว่า inline นะครับเห็นไหม inline นะผมก็ ไปเลือกเลยครับผมขอเลือกเป็น table แล้วกัน นะเลือกเป็น table นะครับแล้วก็ column order เอาอะไรใส่บ้างนะครับ ผมก็ใส่ name นะครับ at นะครับ degree นะ เท่านี้แล้วก็อะไรครับ price แล้วก็ status นะลองดูนะครับแล้ว save เดี๋ยวลองไปดูผล มาไหม กด view เห็นไหมครับ นี่ก็คือส่วนที่เขาเอามาแสดงให้เรานะครับ เห็นเนาะ ก็สามารถคลิกดูได้หรือจะ add เข้าไปก็ได้ครับ เนี่ยสามารถ add ตรงนี้เลยก็ได้ นะ คราวนี้เดี๋ยวผมว่ามันแสดงเป็นอีกแบบนึงอาจจะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว cancel ไปก่อนจริงๆมันสามารถแสดงออกตรงนี้ได้นะครับโดยไปแก้ไขในส่วนนี้ครับ Factory Detail นะก็เราจะแก้ไขในส่วนของหน้า Factory Detail เนาะ เราจะไปแก้ไขในส่วนของ Magnetic Row ที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับใน EP ก่อนหน้านี้ว่า ส่วนนี้คือส่วนที่ใช้สำหรับ การแสดงข้อมูลที่มาจากตารางอื่นนะครับซึ่งเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เราเคยสร้างไว้กับตารางนี้อย่างเช่นเราต้องการเอาข้อมูลสุราใช่ไหมซึ่งอยู่ใน ตาราง Product ใช่ไหมครับที่เราไปสร้างความสัมพันธ์เอาไว้นะครับไปสร้าง ref เอาไว้นะครับ แล้วทำไมก็ถึงใช้คำว่า max เป็นอย่างนี้ครับ คือ ที่ detail เนี่ยครับรายการเนี้ย มีข้อมูลสุราอยู่ทั้งหมด6รายการใช่ไหม max สมมุติผมใส่อยู่แค่5เอา4แล้วกันจะได้เห็นชัดกด4ปั๊บ แล้วผมไป refresh นะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นเขามี6รายการจริงครับแต่เขาจะแสดงแค่5เห็นไหมในหน้านี้ นะครับเรายังต้องกด view เหมือนเดิมครับเพื่อให้แสดงทั้งหมด เห็นไหม นะ แต่ถ้าผมใส่เกินล่ะ นะผมใส่เกินไปเลยผมคิดว่า มันไม่ถึง30หรอกนะครับผมใส่ไปเลยนะ30รายการอย่างเงี้ยแล้วก็เซฟ ก็ refresh ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีอยู่ 6 เขาก็แสดง 6 เพราะมันยังไม่เกิน 30 คราวนี้ถามว่า เอ๊ะแล้วเราจะแสดงเท่าไหร่ดี ผมบอกงี้ครับ เอาตามความเหมาะสมเลยนะครับ จะใส่สัก 10 ก็ได้นะ หน้าละ 10 ก็ได้ครับ แล้วถ้าสมมุติเกิน 10 ก็กดวิวดูก็ได้ ก็ไม่ worry ครับผมขอใส่เป็นสัก 10 แล้วกันนะครับ เป็นมาตรฐานแล้วกันสักโหลหนึ่ง12 แล้วกันนะ เป็นมาตรฐาน save เท่านี้ครับ เราก็สามารถนำเจ้าตัวข้อมูลที่อยู่ต่างตาราง ซึ่งมีความสัมพันธ์กับข้อมูลใน record เนี้ยมาแสดงในหน้าเดียวกันได้แล้วเห็นไหมนะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาสร้างเป็น virtual column ไว้ให้เรานะครับ ก็คือเจ้าตัว product นี่เองนะครับที่เราไปดึงมาแสดงเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกรายการหนึ่งนะครับ ไปดูรายการนี้อย่างตรงเนี้ยนะครับภาพหายนะ เดี๋ยวดูก่อนน่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวอาจจะโหลดใหม่นะ ตรงนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเขาก็แสดงนะครับตามที่เขามี คือมันไม่เกิน 12 ถ้ามันเกิน 12 ก็จะขึ้นไว้ จริงๆ แล้วเขาจะขึ้นมีกี่รายการถูกไหมนะครับ ถ้ามันเกิน 12 ก็แสดงแค่ 12 นะ ตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้ครับ ตามที่เราเซตค่าไว้ตรงนี้ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว EP ถัดไปจะเป็นเรื่องของการทำ UX เพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ